อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
อ่า
แต่นั่นนั่น
จระเข้หรือเปล่าฮะหรือเป็นอะไร
ไม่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 ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วพระแม่สรัสวตีเนี่ยท่านเล่นทั้งวีณาแล้วก็ซิ
ไม่ใช่
สิตา
ตา
อืมครับ
แต่ว่าเนี่ยครับใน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 ภาพขึ้นเนี่ยนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นซิต้านะ
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าวีนาสุก็จะวางวางแล้วก็ดีด
อืมครับ
อ่า
กับพื้น
น่าจะเป็นซิต้าแต่วีณาเนี่ยแต่แต่ถ้าไปเป็นสุรสวตีท่านคงแบกได้ เพราะองค์ท่านใหญ่มากเพราะในพระเวทบอกว่าพระบาทข้างเดียวก็เหยียบโลกโลกมิดแล้ว <laughs> เพราะท่านคงจะถือไว้ในนิ้วได้อันนี้อันนี้คือแซวเล่นแล้วก็นารทมุนีเนี่ยได้พรจากพระแม่สรัสวตี เพราะว่านารทมุนีท่านทำเครื่องดนตรีชิ้นนี้แหละถวาย
อ่า
อืม
และพระแม่สรัสวตีก็เป็นคนเล่นคนแรกแต่พระนารัตน์ทำ
อ่า
โอ้โหครับ
ท่านผลิตจากไม้ทิพย์
ไม้ทิพย์
ท่านปลูกขึ้นจากบารมีของท่านเลยนะฮะแล้วก็นารทมุนีก็คือใครพ่อแก่ของคนไทยนั่นน่ะ ที่เราเรียกพ่อแก่พ่อแก่ครูศิลปะของเราอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
ฤาษีนารอด ทางอินเดียเขาเรียกริชินารัต
นาร
อืม
ริชีแปลว่าฤาษี
ฤาษี
นารัตก็คือนารอดริชินารัตเทวริชี คนไทยเรียกพ่อปู่พ่อแก่ฤาษีนารอด
นารอด
ซึ่งก็ซึ่งก็เป็นความน่ารักของคนไทยว่า
ครับ
เวลาเรามาบูชาครูเป็นสรณะเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็น เหมือนกับให้ใกล้เหมือนคนในครอบครัวเขาอะ
อืมครับให้ดูรู้สึกใกล้กัน
คือคนอินเดียเนี่ย เวลาเรียกเนี่ยเขายกย่องแต่เวลาบูชาเนี่ยเขาบูชากับพื้น มันก็มีนัยยะที่แบบ
ครับ
เหมือนคนในครอบครัวนั่งคุยกันมีอะไรก็ฟ้องพ่อฟ้องแม่
อืมครับ
คนไทยเนี่ยเวลาเรียกเนี่ย ก็คือเรียกให้แบบใกล้ตัวแต่เวลาบูชายกสูง <laughs> เวลาบูชาจริงๆกลัวไง ต้องเอามาครอบเศียรต้องอะไรเนี่ยคือคนคนไทยเขาก็จะยกครูแต่ว่าเวลาเรียกก็จะเรียกเหมือนกับปลอบใจตัวเองว่าเนี่ยนี่คือพ่อเพราะเวลาทำอะไรผิดพ่อก็จะได้ไม่โกรธเราไง
อ๋อก็ อ๋อครับ ครับ
อ่าเป็นประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อืม
และองค์ต่อไป น้องน้องทอยอยากเปิดคำถามที่มันโลกแตกเพราะฉะนั้นพราหมณ์ก็จะตอบยาว
เห็นว่ามีสามองค์ใช่ไหมครับที่มี
ที่เป็นหลักๆองค์ต่อไปเนี่ยก็คือที่เรารู้จักกันดีพระมหาเทพ
ครับ พระมหาเทพ
ใครเอ่ย
อ่า
องค์พระศิวะ
อ๋อครับ
นะครับเดี๋ยวทางจอจะขึ้นรูปองค์พระศิวะให้ได้ องค์พระศิวะเนี่ยที่ทุกคนดู เข้าไปใน YouTube เราจะเห็นคนสวด อย่างเงี้ยเยอะมาก โอมนะมัสศิวาย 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 จริงๆแล้ว คำสวดว่าโอมนะมัสศิวาย ก็ตรงกับที่คนไทยสวดโอมนะมัสศิวะโอมนะมัสศิวายะ
อ๋อครับ คือคำเดียวกัน
โอมนะมัสศิวะแต่แต่คนอินเดียจะสวดโอมนะมัสศิวายนะ
อืม
เพราะว่าเราต้องการอัญเชิญพระศิวะเนี่ยให้เข้ามาสถิตในบ้านเรือนสถิตในดวงชะตาสถิตในหัวใจสถิตในความคิด
ครับ
เพราะพระศิวะเนี่ยเป็นพระที่ประทานพรให้กับมนุษย์เยอะที่สุดเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะท่านประทับอยู่กับเรา
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ และท่านคือคนที่ประทานพระแม่คงคาให้กับเราด้วย
โอ
เพราะท่านได้รับพระคงคามาจากพระวิษณุ
้ครับ ครับ
พระคงคาเนี่ยไหลมาจากนอกจักรวาลแล้วก็มาที่พระเศียรของพระศิวะ นั่นคือน้ำหยดแรกที่พวกเราเคยใช้เคยดื่มเคยกินในชีวิตเนี่ยล้วนมาจากพระคงคาทั้งหมด
อืมครับ
เพราะว่าพระคงคาเนี่ยท่านล้นเอ่อ คงคาที่อินเดียนั่นแหละ ท่านล้นเอ่อมาในทะเล แล้วมันก็ระเหยขึ้นไป
อ๋อครับ
กลับไปเป็นน้ำบนก้อนเมฆแล้วก็ตกลงมาใหม่
ก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยครับ
ก็ทวีคูณทวีคูณเพราะฉะนั้นเขาถึงยึดว่าน้ำทุกหยดจริงๆก็คือคงคา
อืมครับ
เพราะว่าคงคาของของอินเดียเนี่ยเขาไหลมาจากภูเขาที่สูงที่สุด เดี๋ยวทางจอจะขึ้นรูปพระแม่คงคาให้ประชาชนได้เห็นนะครับ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าพระแม่คงคามีลักษณะยังไง
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
พระแม่คงคาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายพระลักษมีมากนะครับ
ครับ
ทรงมีทรงมีโถโถเงินหรือโถน้ำเนี่ยอยู่ในหม้อ แล้วก็เอ่ออยู่ในมือครับโทษที แล้วก็มีดอกบัวมีพระหัตถ์ที่ถือดอกบัวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณด้านล่างที่เป็นพาหนะเนี่ยท่านทรงขี่จระเข้
อืมขี่จระเข้เลยเหรอครับ
ใช่จระเข้เพราะฉะนั้นจระเข้เนี่ยถือว่าทางอินเดียถือว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์
อืมครับงี้เขาก็ฆ่าไม่ได้กินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ฆ่าไม่ได้กินไม่ได้ใช้กระเป๋าหนังจระเข้ไม่ได้
อ๋อครับ
นี่เป็นนัยยะที่น่ารักอย่างหนึ่งของศาสนาฮินดู เราจะเห็นพระนารายณ์ขี่นกก็คือพญาครุฑนะฮะเราจะเห็นพระลักษมีอยู่กับช้าง
ครับ ครับ
เราจะเห็นพระศิวะอยู่กับวัว
อืมครับ
วัวนนทิ เห็นพระกฤษณะอยู่กับวัว วัวสุรพี
ครับ
แต่เราจะเห็นพระคงคาขี่จระเข้ เราจะเห็นพระอุมาขี่เสือขี่สิงโต
ครับ
เราจะเห็นพระพิฆเนศมีเศียรเป็นช้าง
ครับ
แล้วก็ขี่หนู แล้วเราก็จะเห็นพระขันธกุมารอยู่กับนกยูง
ครับ
ทำไมครับ เพราะเขาสอนว่ามนุษย์ไม่ได้ใหญ่ที่สุด
อืมครับ
คุณคุณมีเพื่อนเยอะแยะ คุณคุณมีมิตรภาพระหว่างเผ่าพันธุ์ คุณอยู่กันคุณอยู่ทำคุณอย่าทำร้ายกัน
ครับ
นี่เวลาเรามองไปที่รูปเทพเนี่ย พอเราจะทำร้ายสัตว์สักตัวเนี่ย เราจะมีความรู้สึกโอ้ยแย่แน่เลย เพราะว่าสมมุติเราจะไปตีแมวสักทีเนี่ย
<chuckles> ครับก็คือ
โอ้ยแย่แน่เลย เพราะว่าแมวเป็นญาติกับเสือถูกไหม
ครับ
เท่ากับเราไปตีพาหนะของพระแม่อุมาเปล่า
เออครับอุ๊ย <chuckles>
ใช่ไหม สมมติใช่ไหมสมมติเราจะฆ่าหนูสักทีโอ้แล้วเราบูชาพระคเนศแล้วไปฆ่าหนูโอ้มันก็กระไรอยู่
ครับ
เราจะไปตีหมาอ๋อหมาก็เป็นเป็นพาหนะของพระแม่กาลี
อืมครับ
หมาในหมาดำ
ครับ
เป็นบริวารของพระแม่กาลี
เฮ้ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่แบบ
คือจะทำร้ายอะไรก็ไม่ได้เลย
ครับ เออ <chuckles>
นะถ้าเราจะไปทำร้ายผีเสื้อทำร้ายแมลงเราก็จะไปทำร้ายพระรตีกับพระกามเทพอีก
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าท่านสถิตอยู่ตามแมลงต่างๆฮะ
อ๋อครับ
เวลาเขาเห็นผีเสื้อเห็นแมลงที่มีสีสวยงามเนี่ย
ครับ
คนคนอินเดียที่เขาเป็นเป็น virgin นะนะเป็นพรหมจารีนะเขาโอ้ยจะได้สามีแล้วจะได้ จะได้คู่ครองแล้วแน่นอน
<chuckles> ครับ
เวลาเขาเห็นผีเสื้อเขาจะดีใจมากเขาจะจัดบ้านใหญ่โตเลย อ่ามันจะมีบางเขตที่เขาไม่ค่อยมีแมลงอะฮะ ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าโดยหลักของวิทยาศาสตร์แล้วก็คงจะเป็นการกล่อมเกลาจิตใจ
อืม ครับ
คนโบราณเองก็มีปรัชญาในการกล่อมเกลาจิตใจมนุษย์ไม่เหมือนกับคนในสมัยปัจจุบันนะครับ
ครับ
นี่อย่างคำคำที่เรียกว่า ชีวะเนี่ยก็มาเป็น วิชาที่เรียนใช่ไหมชีววิทยาเนี่ยเออใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นมันเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ถึงหมายถึงสิ่งมีชีวิตเลยเนี่ย
สมมุติฐานที่ดี
เออครับ
สมมุติฐานใช่ชีววิทยาเพราะว่าพระศิวะเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต
ชีววิทยา
ครับ
หลายๆอย่าง ที่ไม่ใช่พระพรหมนะคือพระพรหมเนี่ยท่านให้กำเนิดมาในลักษณะที่เป็นมายา พระศิวะเนี่ยก็จะให้กำเนิดสิ่งที่เป็นคุณธรรม
ครับ อืมครับ
คือพูดง่ายๆก็คือว่าพระศิวะเนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าท่านกำเนิดจากพระพรหม หลายตอนในพระเวทนะ
อืมแล้วแล้วแล้วความเป็นจริง
ถูกถูกบันทึกแบบนั้นแต่ก็มีหลายตอนในพระเวทออกมาคัดค้าน
อ๋อครับ
ไม่ว่าจะเป็นศิวปุราณะไม่ว่าจะเป็นวิษณุปุราณะเอง ซึ่งไม่เกี่ยวกับพระศิวะ
ครับ
แต่ก็มีบางบางตอน ในวิษณุปุราณะคัดค้านว่าการกำเนิดของพระศิวะเนี่ยไม่ได้กำเนิดมาจากพระพรหม ท่านมีดินแดนของท่านเอง
อืมแล้วท่านเกิดมาจากไหน
ที่เรียกว่าไกรไกรราชะอยู่ข้างนอกจักรวาล
อืมครับ
ที่เราเรียกองค์ปฐมพระศิวะว่าสดา
ครับ
สดาชีวะ
อื
คือองค์นั้นแหละ
ม
หรือปฐมชีวะ องค์นั้นเนี่ยท่านมีการแต่งตัวมาโดยการผ่านพระพรหม
อ๋อครับ
ถ้าพอจะเข้าใจนะ คือท่านแตกตัวท่านมาก่อนโดยการผ่านเหมือนที่พระแม่ลักษมีแตกตัวมาจากที่ ที่ไวกูลแล้วก็มาผ่านเกษียรสมุทร
อืมครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านเกิดที่เกษียรสมุทร นี่ก็เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าพระศิวะเนี่ยเกิดจากพระพรหม แต่แต่การแตกตัวมาจากพระพรหมเนี่ยท่านแตกมาทาง นราช
ตาที่สามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พระพรหมไม่มีตาที่สามนราชคือหน้าผาก
คืออะไรครับ หน้าผาก
นราชออกมาจากหน้าผากของพระศิวะ
อืมครับ
เป็นเหงื่อไหลออกมา
เป็นเหงื่อ
แล้วก็กระเด็นออกมา คือพูดง่ายๆคือขับพลังตัวเองผ่านมาจากพระพรหมเพราะฉะนั้นพระศิวะเนี่ยท่านจึงเป็นพระที่ให้กำเนิดสิ่งที่ดีงาม หลายๆอย่างอย่างเช่นพระขันธกุมาร อ่าหรือพระพิฆเนศ
แล้วอย่างนี้ผมจะไปบูชาพระศิวะได้ที่ไหนบ้างครับ
โอพระศิวะในเมืองไทยเนี่ย ก็คงจะหาบูชาได้ยากกว่าพระพรหมหน่อยแต่ก็ยังมีหลายๆวัดเรามีวัดที่อยู่ตรงแถวๆสะพานควาย นะฮะ
อืมครับ
ก็คือมีวัดพระศิวะแต่ลองไปหาดูได้ที่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาใช้
เป็นระเป็นวัดพระศิวะเลยโดยตรง
อ่าเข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 ียนป้ายไว้อย่างนั้นนะฮะผมก็เคยไปแล้วก็มีพระศิวะที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่นั่นแล้วก็
ที่
มีหลาย
ที่เทพมนเทียนก็รู้สึกจะมีที่วัดวัดเทพมนเทียนมี
ๆที่เทพมณเฑียรมีแล้วก็ วัดแขกวัดพระแม่อุมาแต่ถ้าเป็นวัดที่พระศิวะเป็นประธานก็จะมีตรงสะพานควาย
แล้วก็มีที่ที่ไหนที่วัดวัดวิษณุรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าที่ที่
อืมครับ
มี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 ผมเคยไปแต่ไม่ได้เป็นประธาน
ยานนาวา จะจะมีเหมือนกันใช่ไหม
นะวัดที่พระศิวะเป็นประธานก็คือวัดศิวะมหาเทพ ก็จะอยู่ตรงสะพานควาย
อืม ครับ
แต่ว่าแต่ว่าวัดแขกที่สีลมเนี่ยเขาก็มี
ก็มีด้วยนะ
ก็คือเรามีเทวรูปทุกองค์แหละตามบ้านคนเนี่ยบางทีก็มีพระศิวะคนบูชาพระศิวะแถวแถว แถวแถวรู้สึกว่าแถวแถวนนทบุรีนี่ก็มี
เอ๊ะแล้ววิธีบูชานี่มีวิธียังไงบ้างครับการบูชาพระศิวะเนี่ยครับ
การบูชาพระศิวะก็ปกติเราจะบูชาผ่านศิวลึงนะฮะ
ศิวลึงอืมครับ
ศิวลึงที่เป็นที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ ปลัดขิกแต่เป็นของอินเดีย
อ๋อครับครับ
ก็จะอยู่อยู่ตั้งตรงขึ้นมาแล้วก็มีฐานเมื่อประมาณสักเทปที่สองนี่เคยพูดเรื่องศิวลึงไปแล้วแล้วก็จะลดน้ำลดนมลดดอกไม้
อื มครับ
อืม
บูชาพระศิวะแล้วเราก็จะพูดโอมนะมัชชิวาย โอมนะมัชชิวาย โอมนะมัชชิวาย เขาก็จะท่องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเวลาบูชาพระศิวะเนี่ยจะไม่มีอะไรเรื่องมากอย่างเรามีเม็ดลูกประคำเนี่ยเราก็เอาขึ้นมานับเนี่ยโอมนะมัชชิวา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 ย
อืมครับ กี่ครั้งกี่จบครับ
หนึ่งร้อยแปดจบเนี่ย
หนึ่งร้อยแปดจบ <chuckles>
อ่า พอถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพระศิวะเข้ามา
อืมครับ
สวดเสร็จเนี่ยพระศิวะเข้ามาพระศิวะคืออะไรล่ะตัวแทนของความดีงามคุณธรรม จิตสำนึกที่ดีถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ก็หมายถึงความดีงามก็มาคุณธรรมก็มาจิตสำนึกที่ดีก็มา
ครับ
ครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับจากพราหมณ์ต้น แต่ว่าเสียดายมากเลยเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วครับก็ <chuckles> ขอบคุณมากๆเลยครับครับ ขอบคุณพราหมณ์ต้นนะครับแล้วก็พี่แมนที่มาช่วยในรายการของเราในวันนี้รบกวนพราหมณ์ต้นสวดจบให้เราฟังเพราะๆสักสักบทได้ไหมครับ
โอมนะโมนารายณ กราเกรวาเสเตลักษมี การมัจเยสารสวตี การมูระโตโก วินดา พระบาเตกรดารักชานัม โอมนะโมนารายณ โอมนะโมนารายณ